ได้ครับได้ครับได้ครับ จะได้มีเรื่องให้ตื่นเต้นสักหน่อยนะครับ อ๋อครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
นักเรียน มานั่งนี่หมดสิ เอาไม่เป็นไรมานี่หมดเลยจะได้คนเยอะ
เปิ้นว่าเปิ้นลืมปิดหน้ามาก็เลยมานั่งรวมกันมาได้ครับประมาณนั้นครับ
แล้วผมจะห่มทีเดียวก็เลยอ่ะ
เอาห่มทีเดียวเลยนะครับ
เอาผ้าขาวม้าห่มหมด
เอา ครับ สวัสดีครับ วะอะลัยกุมสลามตะลอดกาตุครับผมครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิคัลกิลลาฮิวัลมุรสลีนฮะบีบินาวะซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับข้างหลังเสียงชัดเจนไหมครับ ผมจะพยายามรักษาระดับตรงนั้นได้ยินนะครับ มองเห็นหรือเปล่าครับ อ๋อชัดเจนนะครับแต่ผมไม่ชัดเจนตรงนั้นมันมืดนะครับ ผมไฟสองแก่นนะครับ ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณอัลลอฮ์ที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสดีๆได้มานั่งพูดคุยกันในเรื่องที่ว่ามันน่าจะช่วยพัฒนาเราให้ดีขึ้น อินชาอัลลอฮ์นะครับเพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาใช่ไหมครับเป็นคนธรรมดาแล้วก็มีข้อดีมีข้อเสีย การที่ได้มานั่งพูดคุยกันในเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยมันก็ช่วย ฟื้นฟู ช่วยเยียวยาแล้วเราก็หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่ว่าจะรักเราในฐานะคนบาปอย่างนี้แหละหวังว่าพระองค์จะรักเราแล้วก็ให้โอกาสเราวันนี้เรื่องที่ว่าอยากจะมาชวนคุยนะครับก็คือ ชีวิต สุขได้ถ้าใช่ ชีวิตสุขได้ถ้าใช่ คือยิ่งแต่ละท่านที่มาร่วมรับฟังเนี่ยเป็นท่านที่มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าผมเยอะ แน่นอนครับผมจะคงจะไม่เอาเรื่องนิยายหลอกเด็กมาเล่าให้ฟัง เพราะถ้าพูดถึงคำว่าความสุขถ้าพูดถึงเด็กเล็กๆเล่านิทานให้ฟังเขาก็รู้สึกมันมีความสุข แต่ถ้าคนที่ผ่านชีวิตมามากจะรู้ว่าชีวิตมันไม่ได้สุขขนาดนั้นใช่ไหมครับ คนที่แต่งงานมานานแล้วก็จะรู้ว่าการแต่งงานมันก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับเราถือว่ามี background เป็นเด็กๆน่ารักนะครับผม จะได้รู้ว่าในโลกที่โหดร้ายก็ยังมีสิ่งสวยงามให้เราดูอยู่ เนาะ ถึงแม้เด็กจะทำท่าเหมือนซอมบี้ก็ตาม ครับ มีครั้งหนึ่งอะครับมีครั้งหนึ่งที่ว่าท่านชิบรีน ก็คือมาลาอิกะห์ระดับแนวหน้า ผู้ที่ว่านำวะฮีนำโองการจากอัลลอฮ์มาหานบี หมายความว่าท่านชิบรีนกับท่านนบีเนี่ยจะค่อนข้างสนิทกันเพราะว่าเจอกันบ่อย มีครั้งหนึ่งที่ว่าท่านชิบรีนอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามมาหาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ได้เตือนท่านนบี ให้ระวัง3อย่าง แล้วก็ให้ทำให้ได้2อย่าง ท่านชิบรีนนะครับมาหาท่านนบีแล้วก็เตือนบอกว่าให้ระวัง3เรื่องนี้ ระวัง3เรื่องนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตในดุนยา แล้วก็ทำให้ได้อีก2อย่าง แล้วชีวิตจะมีความสุข แล้วชีวิตจะมีความสุข ท่านจิบรีนบอกว่ายังไงครับตอนแรกท่านมาปุ๊บท่านก็บอกว่ายามุฮัมมัด อะฮบิบมันชิตะฟะอินนะกะมุฟาริกุฮู ตอนแรกท่านจิบรีนบอกครับว่ามุฮัมมัดเอ๋ย คุณอยากจะรักใครแค่ไหนรักไปเลย อยากรักแค่ไหนรักให้เต็มที่เลย ถึงเวลาคุณจากเขาแน่นอน จากเขาแน่นอน จะรักแบบจะกลืนจะกินเหมือนกับว่าจากกันไม่ได้ ฉันขาดน้องแล้วน้องขาดพี่แล้วเหมือนฉันจะตาย ท่านชิบรีนก็เตือนง่ายๆครับเป็นสัจธรรมชีวิตถูกไหมครับจะรักใครให้ตายยังไงผลสุดท้ายก็ต้องจาก การจากมันก็มีสองแบบคนรักกันเวลาจากกันก็มีสองแบบ จากกันเพราะว่าเกลียดกันแล้วไอ้ตอนแรกนะรักกันปานจะกลืนกินแต่พอถึงเวลาโกรธกันปุ๊บ จากกันถูกไหมครับ สามีภรรยาถ้าไปกันไม่รอดก็เลิกคนที่รักกันตอนแรกรักกันนี่พูดอะไรไม่เข้าหูก็ยอมได้ แต่พอเกลียดกันปุ๊บพูดอะไรดีแค่ไหนก็ไม่ฟัง ธรรมชาติของมนุษย์ รักกันแค่ไหนก็ตามจากได้สองแบบแบบแรกก็คือจากกันเพราะว่าเกลียดกันแล้ว แบบที่สอง จากกันเพราะว่าตายตายจากกันถูกไหมครับรักแค่ไหนจะรักษาความรักตลอดชีวิตเป็นคู่ที่น่าอิจฉาที่สุดในโลก น่าอิจฉาแค่ไหนถึงจุดหนึ่ง ก็ต้องเสียชีวิต ไม่สามีเสียชีวิตก่อนกับภรรยาเสียก่อนไม่งั้นก็เสียชีวิตพร้อมกัน คนรักกันแค่ไหนก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นท่านชิบลีนจึงเตือนสติ ท่านชิบลีนจึงเตือนสติในเรื่องของความรักว่าอย่าไปลุ่มหลงกับมันมาก อย่าไปคิดว่าคนคนเนี่ยฉันขาดเขาไม่ได้แน่นอน หรืออย่าไปทุ่มทุกอย่างให้กับคน เพราะถึงเวลาก็ต้องจาก อย่างถ้าเกิดผู้ใหญ่เราส่วนใหญ่เราจะทุ่มความรักให้กับลูกหลาน เขาบอกว่าไงนะครับลูกเหมือนไข่ขาว หลานเหมือนไข่แดง ถ้ามีเหลนนี่ลูกกลายเป็นเปลือกไข่เลยนะครับ ไม่ค่อยสนใจแล้วนะครับจะไปสนใจกับเด็กๆน่ารักน่ารัก เพราะฉะนั้นบางครั้งผู้หลักผู้ใหญ่พอทุ่มความรักให้กับลูกหลานมากเกินไปบางครั้งก็หลงลืมอามานะที่ตัวเองต้องทำ บางทีจะถือศีลอดก็ถือไม่ได้ต้องลุกมาทำกับข้าวให้กับลูกหลานต้องมาทำธุรกิจจะได้เลี้ยงดูลูกหลาน เวลาจะละหมาดก็ไม่มีเวลาจะทำความดีเวลาจะศึกษาแค่จะอ่านอัลกุรอานบางคนบอกไม่มีเวลาเลยฉันต้องเลี้ยงดูลูกฉันต้องเลี้ยงดูหลาน อัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานเตือนสติไว้นะครับว่าแท้จริงคู่ครองแล้วลูกหลานเนี่ยเป็นศัตรูเราได้ด้วยนะ ไอ้ที่เรารักมากๆเนี่ยถ้าเกิดความรักของเราเนี่ยทำให้เรา ลืมโลกหน้า อัลลอฮ์บอกว่าทั้งหมดที่เรารักน่ะคือศัตรู เพราะฉะนั้นท่านจิบรีลจึงมาเตือนครับมุฮัมมัดเอ๋ย เตือนมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเตือนพวกเราทุกคน จะรักใครแค่ไหนนะคุณจากเขาแน่นอน เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับจะเกลียดใครแค่ไหนเราก็ต้องจากเขาแน่นอนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในความเกลียดเราก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยไม่ต้องเกลียดให้หมดใจเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะรักก็อย่ารักให้หมดใจเผื่อใจไว้เกลียดบ้าง จะเกลียดก็อย่าเกลียดให้หมดใจเผื่อใจให้กลับมารักกันด้วย ครับอันนี้อันแรกนะครับ อันแรกที่ท่านชิบลีนบอกไว้ก็คือ อยากรักใครก็รักไปเดี๋ยวก็เลิกกัน อันที่สองครับ ท่านจิบรีนบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำ ในดุนยาเนี่ยอยากทำอะไรทำไปเลยเต็มที่ อยากกินกินอยากเที่ยวเที่ยวอยากเล่นเล่นอยากทำดีทำดีอยากทำชั่วทำความชั่วไป ท่านจิบรีนบอกว่า อยากทำอะไรก็ทำไป ทุกพฤติกรรมที่คุณทำ อัลลอฮ์สอบสวนแน่นอน จะทำเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามอัลลอฮ์บอกไงครับวะมายะมัลมิสกอลซะเราะตินคอยรอยะรอ จะทำเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามไม่มีใครเห็นเลยในโลกเนี่ย แอบไปทำ หรือจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเราอาจจะเดินผ่านบ้านใครเจอ ไม้จิ้มฟัน แล้วก็หยิบของเขาไปโดยที่ไม่ได้บอกเขานบีบอกว่าถูกสอบสวนหมดเลย ถูกสอบสวนหมดเลยไอ้เรื่องการถูกสอบสวนเนี่ยครับ ถ้าเราดูมีเหตุการณ์ในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ช่วงตอนบ่าย ปกติเวลาบ่ายของอาหรับร้อน อากาศร้อนจัดเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายจะเป็นช่วงที่หลับกัน เขาเรียกว่านอนกอยลูละ ซอฮาบะห์ก็หลับกันหมดครับแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยท่านอบูบักรออกมาเดินในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาที่ร้อนจัดเนี่ย แล้วท่านก็เจอกับท่านอุมัร คอลิฟะห์ที่ยิ่งใหญ่สองท่านนะครับท่านอูบักรกับท่านอุมัรมาเจอกันในช่วงเวลาร้อนจัดที่ควรจะหลับแต่ไม่หลับ ก็เลยถามกันว่าทำไมถึงไม่หลับ มาเดินอะไรเวลานี้ ต่างฝ่ายต่างบอกว่าไงครับ หิวเกินจะทน ไม่มีอะไรกินเลยไม่มีอะไรตกถึงท้องมาหลายวันแล้ว ทั้งคู่เป็นเศรษฐีมาก่อนนะครับแต่เมื่อเขารับอิสลามปุ๊บเขาได้ทุ่มเทเสียสละให้กับอิสลามมาก แล้วส่วนที่เก็บน่ะน้อยกว่าส่วนที่จ่าย ถึงขั้นว่าหิวจนไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกินแล้วหิวจัดมากๆจนนอนไม่หลับ ถ้าเราเคยหิวมากๆใช่ไหมครับถ้าหิวไม่มากเนี่ยหลับพอจะได้เนาะแต่ถ้าหิวมากๆมันหลับไม่ได้มันทรมานน่ะ ร้อนก็ร้อนก็ต้องเดินออกมาครับพอเดินออกมาปุ๊บ ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่ก็เจอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินออกมาเหมือนกัน ก็แปลกใจครับว่า อะไรกันทำไมท่านนบีก็ออกมาเวลานี้ก็เลยถามนบีก็บอกว่าฉันไม่ได้กินอะไรมานานแล้ว คือท่านอบูบักรเนี่ยด้วยความที่หิวเอาเชือกมารัดพุงมาคาดพุงไว้เพื่อลดความทรมานแล้วก็เอาหินก้อนใหญ่ๆมาม้วนไว้หนึ่งก้อนเพื่อถ่วงไว้ ท่านอบูบักรถ่วงหนึ่งก้อนท่านอุมัรถ่วงหนึ่งก้อนท่านนบีถ่วงสองก้อน คือคนที่อัลลอฮ์รักมากๆเนี่ยในโลกดุนยาอัลลอฮ์จะทดสอบเขาหนักกว่าคนอื่น เมื่ออัลลอฮ์รักใครมากๆจะทดสอบเขาหนักกว่าคนอื่นท่านอบูบักรหิวจัดต้องถ่วงหินไว้หนึ่งก้อนท่านอุมัรต้องถ่วงหนึ่งก้อนท่านนบีสองก้อน ด้วยความหิว พี่น้องที่รักครับระดับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่แบบหิวโหย ปกติท่านกินข้าววันละสองมื้อ ท่านหญิงไอชาบอกไว้นะครับว่าครอบครัวของมูฮัมมัดไม่เคยกินข้าวเกินวันละสองมื้อ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินข้าวสองมื้อ มื้อหนึ่งจะเป็นเพียงแค่อินทผลัมกับน้ำ จินตนาการดูว่าอยู่แบบ อดทนแค่ไหน คนที่อยู่แบบอดทนนะครับถึงขั้นที่ว่าหิวสุดแปลว่าต้องอดมาหลายวันแล้ว ต้องอดมาหลายวันกว่าที่ว่าจะต้องหิวขนาดนี้ พอถึงเวลาครับท่านนบีเมื่อเห็นท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านนบีก็เป็นห่วง คือตัวท่านเองหิวท่านก็เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่พอเจอคนที่ท่านรักหิว ท่านนบีก็เลยบอกว่างั้นเราไปหาอบูอายุบอัลอันซอรีกัน ไปหาซอฮาบะห์อีกท่านหนึ่ง ที่เป็นที่รู้เลยว่าซอฮาบะห์ท่านเนี่ยปกติแล้วจะมีอาหารเตรียมไว้ที่บ้านตลอดเวลา เตรียมไว้เพื่อท่านนบีโดยเฉพาะเลย คือเขาบอกท่านนบีไว้บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านจะทานอาหารมาบ้านผมได้เลยผมยินดีต้อนรับเสมอ แต่ปกติท่านนบีไม่ไปถ้าเป็นเรื่องตัวเองหิวท่านไม่ไปแต่ตอนเนี้ยมีอีกสองท่านหิวท่านก็เลยไปด้วย เมื่อไปเจอท่านอบูอายุบอันซอรีครับ ท่านอบูอายุบเมื่อเห็นท่านนบีมากับท่านอบูบักรมากับท่านอุมัร คนที่ประเสริฐที่สุด3คนมาท่านดีใจ ท่านรีบไปเตรียมอินทผลัมท่านเพิ่งมาจากสวนก็เตรียมอินทผลัมหลากหลายรูปแบบมาให้กิน แล้วก็เชือดแพะเลี้ยงอีกหนึ่งตัว เชือดแพะเลี้ยงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อได้อาหารปุ๊บก็บอกว่าขอเอาไปฝากให้คนครอบครัวผมด้วยได้ไหมเขาก็ยังไม่ได้กินอะไร ห่วงคนที่บ้านด้วย หลังจากนั้นครับก็รับประทานกันกินกันจนอิ่มแล้ว พี่น้องที่รักครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ไม่ได้กินอะไรมาตั้งนาน พอได้กินคืออินทผลัมกับเนื้อย่าง กินเสร็จนบีร้องไห้นบีร้องไห้ เราคิดว่าทำไม ท่านนบีถึงร้องไห้ ถ้าเกิดถามพี่น้องอะครับ คิดว่าทำไมท่านนบีร้องไห้ครับ ได้กินข้าวเสร็จแล้ว กินอิ่มหมีพีมันด้วย แต่กินเสร็จ ร้องไห้ ซอฮาบะห์แปลกใจครับว่าทำไมนบีถึงร้องไห้ ท่านนบีบอกว่าไงครับขอสาบานต่ออัลลอฮ์ สิ่งที่พวกท่านกำลังทานไปท่านจะต้องถูกอัลลอฮ์สอบสวนแน่นอน ในวันกิยามะห์ ซุบฮานัลลอฮ์นบีอดมื้อกินมื้อ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรเวอร์ตลอดชีวิตท่าน แต่พอได้กินอะไรดีสักหน่อยท่านกลัวอะไรครับกลัวว่าจะไปตอบอัลลอฮ์ได้ไหม กลัวว่าจะไปตอบอัลลอฮ์ได้ไหมว่ากินดีขนาดเนี่ยตอบแทนอัลลอฮ์ได้พอเพียงแล้วหรือยัง ได้ทำตัวให้อัลลอฮ์รักไหมมุสลิมเราในปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่อาหารเยอะ ถูกไหมครับ เรามีกินกันถึงขั้นว่าถ้าอาหารไม่ถูกปากเราด่าด้วย หรือบางทีแม่ทำภรรยาทำ หรือว่ากินอาหารซ้ำๆเนี่ย อย่างแล้วเนี่ยไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว หรือว่าแกงไก่แกงไก่แกงไก่ กินแต่นี่อีกแล้วเบื่อ เรามีกินเยอะไป จนเราไม่เห็นคุณค่าของอาหารจนเราไม่กลัวว่าริสกีที่อัลลอฮ์ให้เราเนี่ย อัลลอฮ์สอบสวนข้าวทุกเม็ด ทุกเม็ดที่เรากินเนี่ยอัลลอฮ์สอบสวน น้ำที่เราดื่มอัลลอฮ์สอบสวนของทุกอย่างที่เราเอาลงถังขยะ อัลลอฮ์สอบสวนหมดเลย นี่คือสิ่งที่ท่านชิบรีนมาบอกท่านนบีเตือนสติเป็นอย่างที่สองอย่างแรกเตือนว่าไงนะครับจะรักใครก็รักไป ถึงเวลาจากเขาแน่นอน อันที่สองอยากทำอะไรก็ทำไป ทุกพฤติกรรมที่ทำถูกสอบสวนแน่นอน อันที่สามที่ท่านชิบรีนเตือนสติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เตือนสติพวกเราทุกคน อยากใช้ชีวิตอย่างไรก็ใช้ไป ปัจจุบันจะมีคำพูดของวัยรุ่นใช่ไหมครับที่ว่าชีวิตเป็นของเราใช้ซะให้คุ้ม หรืออะไรก็ตามแต่ ท่านชิบรีนพูดเหมือนกัน ไอชีวิตเนี่ยอยากใช้ชีวิตยังไงใช้ไปเลย อยากใช้ชีวิตอยู่แบบคนจนใช้ชีวิตแบบคนจนอยากใช้ชีวิตอยู่แบบคนรวยใช้ชีวิตแบบคนรวยอยากใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็ใช้ไปอยากใช้ชีวิตอย่างมีความทุกข์ก็ใช้ไป จะใช้ชีวิตแบบคนชั่วก็ใช้ไปใช้ชีวิตแบบคนดีก็ใช้ไปท่านจิบรีลบอกว่า อยากใช้ชีวิตแบบไหนก็จงใช้ไปซะ เพราะคุณตายแน่นอน เพราะคุณตายแน่นอน ครับจิบรีลเตือนสติเพราะบางครั้งอะครับมุสลิมเรากำลังวิ่งไล่ตาม ความหวังของเรา วิ่งไล่ตามความฝันของเรา อาจจะเป็นประกาศนียบัตรอาจจะเป็นเงินเดือนอาจจะเป็นตำแหน่งอาจจะเป็นฐานะ อาจจะเป็นสิ่งของอาจจะเป็นขนาดของบ้านอาจจะเป็นรถจำนวนมากมายเราวิ่งตามสิ่งต่างๆนานามากมาย ท่านจิบรีลก็มาเตือนสติเราง่ายๆว่าอยากจะเลือกใจใช้ชีวิตแบบไหนนะคุณใช้ไปเลย ไม่ว่าที่สุดแล้วเราจะได้อะไรก็ตามสิ่งที่รอเรามีเพียงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแคบๆเล็กๆจะรวยแค่ไหนก็ถูกฝัง จะจนแค่ไหนก็ถูกฝัง เพราะฉะนั้นนี่คือ3อย่างที่ท่านชิบรีนเตือนเราไว้ จะรักใคร รักไปเลย ถึงเวลา แจกจากเขาแน่นอน จะทำอะไรก็ทำไปเลยทุกอย่างที่ทำถูกสอบสวน อยากเลือกใช้ชีวิตเช่นไรก็ใช้ชีวิตไปเลย ถึงเวลาตายแน่ หลังจากนั้นครับท่านชิบรีนได้ส่งเสริมพวกเราให้ทำสองอย่าง ท่านชิบรีนบอกว่าไงครับจงรู้ไว้นะมุฮัมมัด แท้จริง เกียรติยศของผู้ศรัทธา คนเรามีเกียรติถูกไหมครับ เราแต่ละคนให้เกียรติคนไม่เหมือนกันถ้าเป็นคนดีเราให้เกียรติแบบนึงเป็นคนรวยให้เกียรติแบบนึงเป็นคนจนให้เกียรติแบบนึงคนเราทุกคนมีเกียรติ แต่ท่านชิบรีนบอกไว้นะครับว่าผู้ศรัทธาจะมีเกียรติได้แค่กรณีเดียวเท่านั้น ผู้ศรัทธานะ ท่านชิบรีนบอกว่า จงรู้ไว้ว่าผู้ศรัทธาจะมีเกียรติได้ ด้วยกับการที่เขาลุกมาละหมาดยามค่ำคืน ไม่ใช่รวย ไม่ใช่เพราะมีตำแหน่งใหญ่โตไม่ใช่เพราะเป็นอิหม่ามไม่ใช่เพราะเป็นคณะกรรมการไม่ใช่เพราะเป็นอะไรก็ตามแต่เป็นนายกเป็นอะไรไม่เกี่ยวเลย ตำแหน่งที่ว่าเนี่ยในดุนยาอาจจะมีคนเอาพรมแดงมาปูให้กับเรา อาจจะมีคนมาต้อนรับอาจจะมาอะไรก็ตามแต่ แต่ท่านจิบรีลบอกว่าสำหรับอัลลอฮ์แล้ว สำหรับบรรดามาลาอิกะฮ์แล้ว คนที่มีเกียรติ ที่อัลลอฮ์ให้เกียรติ คือคนที่เขาใช้เวลายามค่ำคืน เพื่ออัลลอฮ์ คนประเภทนี้อัลลอฮ์ให้เกียรติ คนประเภทนี้คนที่รักอัลลอฮ์จะให้เกียรติ หลังจากนั้นท่านจิบรีลได้บอกไว้อีกอย่างหนึ่งครับว่า แล้วความยิ่งใหญ่ของผู้ศรัทธาเมื่อกี้เกียรติยศนะ ผู้ศรัทธาจะมีเกียรติต้องทำยังไงนะครับ ลุกมาละหมาดยามค่ำคืน แต่ผู้ศรัทธาจะยิ่งใหญ่ได้ ท่านจิบรีลบอกไว้ว่า และความยิ่งใหญ่ของเขาคือการที่เขา ไม่พึ่งพาผู้ใด ไม่พึ่งพามนุษย์ผู้ใด เราจะสังเกตว่าคนในปัจจุบันมีหลายประเภทถูกไหมครับ คนที่ว่าชอบขอ คนที่ว่าชอบพึ่งคนอื่น คนที่ว่าอะไรก็ตามตัวเองทำได้แต่ไม่ยอมทำ ต้องรอให้คนอื่นทำให้ อัลลอฮ์ถือว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่คนสูงส่ง คนที่สูงส่งคือคนที่พยายามทำทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับตอนที่ว่าท่าน นั่งอยู่บนอูฐ อูฐสูงกว่าม้าใช่ไหมครับพวกเรามีใครเคยขึ้นม้าไหมครับมีใครเคยขี่ม้าไหมเคยเนาะ ขี่ยากไหม จะปีนขึ้นไปต้องปีนไหมครับต้องปีนมันสูงอูฐสูงกว่าม้า จะขึ้นเนี่ยต้องปีนขึ้นจะลงก็ต้องปีนลงครั้งหนึ่งเนี่ยท่านนบีกำลังอยู่บนอูฐแล้วท่านทำของตกลงพื้น ซอฮาบะห์จะรีบมาเก็บเพราะว่าอยากจะช่วยนบีไงครับ ใครๆก็รักนบีใครๆก็อยากจะช่วยท่านนบี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับหยุดเลยหยุดหยุด ฉันจะลงไปเก็บเอง ถ้าเป็นคนสมัยนี้ยิ่งคิดว่าตัวเองสูงส่งแค่ไหน ต้องรอให้คนอื่นมาทำให้ถูกไหมครับ โอ้ฉันทำไม่ได้ฉันทำอย่างนี้มันเป็นเรื่องของคนต่ำต้อยอันนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงเขาทำกัน งานบ้านฉันไม่แตะอะไรฉันไม่ทำ อันนี้คือความเข้าใจที่ผิด มันไม่ใช่เกียรติยศแล้วมันก็ไม่ใช่ความสูงส่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ5อย่าง3อย่างท่านจิบรีลเตือนเราไว้2อย่างท่านจิบรีลส่งเสริมเรา จะรักใครรักไปเลยจากแน่นอน จะทำอะไรก็ทำไปถูกสอบสวนทุกการกระทำอยากมีชีวิตอยู่แบบไหนก็มีไปตายแน่นอน เกียรติยศของผู้ศรัทธาอยู่ที่การลุกมาละหมาดยามค่ำคืนความสูงส่งของเขาคือการที่เขาไม่พึ่งพาผู้ใด มุสลิมเราพึ่งพาอัลลอฮ์ ถ้าจำเป็นจริงๆขอคนอื่นช่วยแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำเองก่อน เราทำเองทุกอย่างที่เราทำได้ ไม่ไหวจริงๆถึงขอผู้อื่นให้ช่วยเหลือ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มีพี่น้องทางบ้านทักมานะครับว่าจะไม่มีใครรู้ว่าเรามีเกียรตินอกจากตัวเราเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น มันดีกว่าไหมที่ว่า เราจะรู้สึกว่าอัลลอฮ์รักเรา มากกว่ามนุษย์รักเรา ถ้าเกิดเป็นคนที่รักอัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์คิดว่าเขาให้ความสำคัญกับอะไรครับให้ความสำคัญกับสายตาคนหรือสายตาอัลลอฮ์ เราคิดว่าไหน อันนี้เราตรวจสอบตัวเองได้ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแคร์ตาของมนุษย์มากกว่าอัลลอฮ์ เราสอบตก สอบตกใช้คำว่าสอบตกเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่สายตาของคนอื่นมันมีค่ามากกว่าอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ5อย่างที่ท่านญิบรีลลงมาเตือนไว้ ถ้าทำได้มีความสุขไหมครับอันนี้คือสุขแรกเดี๋ยวผมมี3สุข บางคนบอกวันนี้วันพฤหัสไม่ใช่วันศุกร์ ชีวิตสุขได้ถ้าใช่ อย่างแรกก็คือ รับรู้การดำเนินชีวิต จะรักใครถ้าเกิดรักอย่างมีสติถึงเวลาเราจะไม่เสียคน จะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเรามีสติ เรารู้ว่าสิ่งที่เราอัลลอฮ์ตอบแทนอัลลอฮ์สอบสวนถึงเวลาโดนคนที่เรารักหักหลัง เราทำใจได้ไหมครับก็ทำใจได้ เพราะเราถือว่าถึงเวลาอัลลอฮ์จะตอบแทนเรา คนที่มาทำร้ายกับเราในโลกดุนยาเราพยายามแล้วแต่ความยุติธรรมมันไม่เกิดขึ้นไม่เป็นไร โลกหน้ามีความยุติธรรม เพราะมุสลิมเรามั่นใจว่าโลกดุนยาไม่มีทางมีความยุติธรรมที่แท้จริงได้ เป็นไปไม่ได้